ว้ซะก่อน ก็เลยบ่ทันได้ว่าอีหยัง ว่าสิบ่ได้น้ำได้อีหยังมาใส่ข้าวละละว่า ก็บ่ตก หม่องแล้งอยู่ก็มีเด้พี่น้อง บางหม่องน่ะบ้านเพิ่นน่ะหว่างหัวปีน่ะตกจนท่วม บัดเดี๋ยวนี้น่ะบ่มีฝน เพื่อนบางคนว่า บัดเพิ่นอยากมาเพิ่นบ่ได้ว่าอีหยังเด้ เพิ่นบ่ได้หึมๆ ห่ำๆ เลยซุมื้อนี่ บ่ได้เหลื่อมพาๆ พีบๆ เลย ตกโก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 กลงมานี่ มันเถาะเนาะ ให้เพิ่นตกลงมาให้พอซะก่อน ให้เพิ่นตกจนเพิ่นพอใจซะก่อน เพิ่นเซาตกแล้วเฮาจั่งเข้าไปกรีดเอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 10 นาฬิกา 16 แล้วพี่ ประมาณ 16 นาฬิกาละละ เพราะว่ามีแต่ขี้ฝ้าค่ะ ฝนพอดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่หัวปีน่ะบ่ได้มีฟ้ามีฝนเด้อ บ้านแม่ผู้ไทยนี่เด้อ แห้งแล้งจนว่าตกใจเบิด พอดีกรีดแล้วฝนผัดมา มันสิรอให้อันหน้ายางเฮาเสียซื่อๆ เนาะ ข้อยก็เลยบ่กล้าเฮ็ด ที่จริงมันพอกรีดแต่เด้พี่น้อง มันพอกรีดอยู่นี่ ต้นเพิ่นแห้งแล้วค่ะนี่ ต้นเพิ่นกำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เอาเข้ามา บ่รังเกียจบ่ฮ้ายดอก มาโลดจ้า มาส่ำนี่กะดีกว่าแบบบักทื่นๆ มาแล้วคันแท้ค่ะ ดำทะมึนอีกเลย มาแน่ๆ ล่ะมื้อนี้ค่ะ บ้านข้อยกะฝนตกซุมื้อค่ะ ปลายปี เอาเข้ามา บ่รังเกียจบ่ฮ้ายดอก มาโลดจ้า มาส่ำนี่กะดีกว่าแบบบักทื่นๆ มาแล้วคันแท้ขาดเป็นปุ๋ยนะ อันนี้บ่ค่ะ ตกบลึมบลึมบลึมลงแล้วกะผ่านไปค่ะ กะพอดีแล้วเนาะ โอเคนะคะ ว่าสิบ่ได้น้ำได้อีหยังมาใส่ข้าวละละว่า ไปซะก่อน ก็เลยบ่ทันได้ว่าอีหยัง ก็บ่ตก หม่องแล้งอยู่ก็มีเด้พี่น้อง บางหม่องน่ะบ้านเพิ่นน่ะหว่างหัวปีน่ะตกจนท่วม บัดเดี๋ยวนี้น่ะบ่มีฝน เพื่อนบางคนว่า บัดเพิ่นอยากมาเพิ่นบ่ได้ว่าอีหยังเด้ เพิ่นบ่ได้หึมๆ ห่ำๆ เลยซุมื้อนี่ บ่ได้เหลื่อมพาๆ พีบๆ เลย ตกโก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 กลงมานี่ ว่าสิบ่ได้น้ำได้อีหยังมาใส่ข้าวละละว่า คือส่ำนี่นะกรีดได้ค่ะ ต้นมันแห้งแล้ว มันเมื่อยเนาะ มันเมื่อยใจ บ่แม่นหยังดอก เฮ็ดว่าสิได้แล้วก็บ่ได้ ข้อยก็เลยอ่ะ เบรกเบรก ลางเทื่อมันเสียแฮงซื่อๆ เด้พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้วหวังว่าสิได้ กะบ่ได้เด้พี่น้อง ลางเทื่อมันเสียแฮงซื่อๆ เด้พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้วหวังว่าสิได้ กะบ่ได้เด้พี่น้อง แต่เอาไปเอามาฮอดกลางปีฝนผัดมาจบเจือค่ะพี่น้อง ฝนปีนี้จักเป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย หม่องตกหม่องบ่ หม่องบ่ตกอาจเป็นปุ๋ยนะ อันนี้บ่ค่ะ ตกบลึมบลึมบลึมลงแล้วกะผ่านไปค่ะ กะพอดีแล้วเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 10 นาฬิกา 16 แล้วค่ะ ประมาณ 16 นาฬิกาแล้วละ เพราะว่ามีแต่ขี้ฝ้าค่ะ บ้านเพิ่นเนาะ แต่บ้านแม่ผู้ไทยนะไคแน่ค่ะ ตอนหัวปีน่ะ บ่มีฝนค่ะ ช่วงตอนที่ข้อยอันหว่านข้าวใหม่ๆ น่ะ เอา ให้เพิ่นวิดไปซะก่อน พายุลูกนี่ เพิ่นเข้ามาใหม่เด้พี่น้อง พายุเพิ่นเข้ามาใหม่จ้า อยู่ค่ะพี่น้อง นี่กะมื้อแลงนี่ย้านบ่รอดอยู่พุ้นนะ ดำเด้อมึน ตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 10 นาฬิกา 16 แล้วค่ะ ประมาณ 16 นาฬิกาแล้วละ เพราะว่ามีแต่ขี้ฝ้าค่ะ อาจเป็นปุ๋ยนะ อันนี้บ่ค่ะ ตกบลึมบลึมบลึมลงแล้วกะผ่านไปค่ะ กะพอดีแล้วเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 10 นาฬิกา 16 แล้วค่ะ ประมาณ 16 นาฬิกาแล้วละ เพราะว่ามีแต่ขี้ฝ้าค่ะ ที่จริงมันพอกรีดแต่เด้พี่น้อง มันพอกรีดอยู่นี่ ต้นเพิ่นแห้งแล้วค่ะนี่ ต้นเพิ่นกำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง ที่จริงมันพอกรีดแต่เด้พี่น้อง มันพอกรีดอยู่นี่ ต้นเพิ่นแห้งแล้วค่ะนี่ ต้นเพิ่นกำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง ว่าสิบ่ได้ ได้น้ำได้อิหยังมาใส่ข้าวละละวะ อาจเป็นปุ๋ยนะ อันนี้บ่ค่ะ ตกบลึมบลึมบลึมลงแล้วกะผ่านไปค่ะ กะพอดีแล้วเนาะ โอเคนะคะ บัดเพิ่นอยากมาเพิ่นบ่ได้ว่าอีหยังเด้ เพิ่นบ่ได้หึมหึมหำหำเลยซุมื้อนี่ บ่ได้เหลื่อมพาพาผีบๆ เลย ตกโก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 กลงมานี่ ว่าสิบ่ได้ ได้น้ำได้อีหยังมาใส่ข้าวละละวะ จ้า มื้อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะพี่น้อง บ้านข่อยฝนตกหมดคืนเด้อค่ะเด้อ มื้อคืนนี่ แต่ว่ามื้อนี้กะเบิ่งแน่ ไปซะก่อน ก็เลยบ่ทันได้ว่าอีหยัง เอาให้เพิ่นวิดไปสะก่อนพายุลูกนี่เพิ่นเข้ามาใหม่เด้พี่น้อง พายุเพิ่นเข้ามาใหม่จ้า แต่เอาไปเอามาฮอดกลางปีฝนผัดมาจบเจือค่ะพี่น้อง ฝนปีนี้จักเป็นจังไดได้พี่น้องเอ้ยหม่องตกหม่องบ่ หม่องบ่ตกบัดเพิ่นอยากมาเพิ่นบ่ได้ว่า อีหยังเด้เพิ่นบ่ได้หึมๆห่ำๆเลยซุมื้อนี่ บ่ได้เหลื่อมพาๆพีบๆเลยตกโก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 กลงมานี่ ลางเทื่อมันเสียแฮงซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้วหวังว่าสิได้ กะบ่ได้เด้พี่น้อง กรีดยางกะ เริ่มแห้งแล้วพอกรีดได้แล้วเด้ แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่า ที่จริงมันพอกรีดแต่เด้พี่น้อง มันพอกรีดอยู่นี่ ต้นเพิ่นแห้งแล้วค่ะนี่ ต้นเพิ่นกำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นอยู่เลยพุ้น ข่อยสิกรีดยางข่อยก็บ่กล้ากรีดค่ะพี่น้อง ข่อยย้านกรีดแล้วฝนเทงลงมาผัดสิบ่ได้อีหยัง อ้าวก็ซ่าง กรีดยางกะ เริ่มแห้งแล้วพอกรีดได้แล้วเด้ แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่า เอาเข้ามา บ่ รังเกียจบ่ฮ้ายดอกมาโลดจ้า มาส่ำนี่กะ ดีกว่าแบบบักทื่นๆมาแล้วคันแท้ค่ะว่าสิบ่ได้ ได้น้ำได้อีหยังมาใส่เขาละละวะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะฝนมาซุมื้อซุมื้อค่ะ ตกอยู่ค่ะ พอ หวดอยู่ พอได้น้ำได้ในอังกกเขากกน้ำ กรีดยางกะ เริ่มแห้งแล้วพอกรีดได้แล้วเด้ แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่า ลางเทื่อมันเสียแฮงซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเฮาเฮ็ดแล้วหวังว่าสิได้ กะบ่ได้เด้พี่น้อง ดำทะมึนอีกเลยมาแน่ๆล่ะมื้อนี้ค่ะ บ้านข่อยก็ฝนตกซุมื้อค่ะ ปลายปีผัดฝนผัดดีค่ะ พี่น้องค่ะ แต่หัวปีน่ะบ่ได้มีฟ้ามีฝนเด้อ บ้านแม่ผู้ไทยนี่เด้อ แห้งแล้งจนว่าตกใจเบิด ขึ้นอยู่เลยพุ้น ข่อยสิกรีดยางข่อยก็บ่กล้ากรีดค่ะพี่น้อง ข่อยย้านกรีดแล้วฝนเทงลงมาผัดสิบ่ได้อีหยัง อ้าวก็ซ่าง คือส่ำนี่นะกรีดได้ค่ะ ต้นมันแห้งแล้ว กรีดยางกะ เริ่มแห้งแล้วพอกรีดได้แล้วเด้ แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่า ที่จริงมันพอกรีดแต่เด้พี่น้อง มันพอกรีดอยู่นี่ ต้นเพิ่นแห้งแล้วค่ะนี่ ต้นเพิ่นกำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง คือซ้ำนี่นะกรีดได้ค่ะ ต้นมันแห้งแล้ว ฝนพอดีค่ะ พี่น้องค่ะ แต่หัวปีน่ะบ่ได้มีฟ้ามีฝนเด้อ บ้านแม่ผู้ไทนี่เด้อ แห้งแล้งจนว่าตกใจเบิดขึ้นอยู่เลยพุ้น ข่อยสิกรีดยาง ข่อยก็บ่กล้ากรีดค่ะ พี่น้อง ข่อยย้านกรีดแล้วฝนเทงลงมา ผัดสิบ่ได้อิหยัง อ้าว ก็ซ่างอาจเป็นปุ๋ยนะ อันนี้บ่ค่ะ ตกบลึมบลึมบลึมลงแล้วก็ผ่านไปค่ะ ก็พอดีแล้วเนาะ โอเคนะคะ ขึ้นอยู่เลยพุ้น ข่อยสิกรีดยาง ข่อยก็บ่กล้ากรีดค่ะ พี่น้อง ข่อยย้านกรีดแล้วฝนเทงลงมา ผัดสิบ่ได้อิหยัง อ้าว ก็ซ่าง ตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 10 นาฬิกา 16 แล้วพี่ ประมาณ 16 นาฬิกาละละ เพราะว่ามีแต่ขี้ฝ้าค่ะ จ้า มื้อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะ พี่น้อง บ้านข่อยฝนตกหมดคืนเด้อค่ะเด้อ มื้อคืนนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็เบิ่งแน่ ก็บ่ตก หม่องแล้งอยู่ก็มีเด้อพี่น้อง บางหม่องนะบ้านเพิ่นนะวางหัวปีน่ะตกจนท่วม บัดเดี๋ยวนี้นะบ่มีฝน เพื่อนบางคนว่ามันเถาะเนาะ ให้เพิ่นตกลงมาให้พอซะก่อน ให้เพิ่นตกจนเพิ่นพอใจซะก่อน